มาลองเล่น AI Manga กันครับผมว่าหุ่นเนี่ยจะเป็นตัวอะไรครับผม นี่ครับมาแล้วครับผมโอ้โหการ์ตูนสวยงามครับ ครั้งที่หนึ่งผ่านไปครับ มาดูครั้งที่สองครับผมครั้งที่สองนะ
สวยเลย
มาต่อครั้งที่สามเลยนะครับผมครั้งที่สามนะ
สวยเลย
มาต่อครั้งที่สี่เลยนะกันครับผมการ์ตูนจะเป็นตัวอะไรอีกนะ
สวยเลย
ต่อครั้งที่ห้ากันเลย
สวยเลย
จัดครั้งที่หกไปเลยครับผม
สวยเลย
จัดครั้งที่เจ็ดไปเลยครับ
สวยเลย
ครั้งที่แปดจะได้เป็นตัวอะไรนะ
สวยเลย
ครั้งที่เก้าแล้วนะ จะได้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะเนี่ย
สวยเลย
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ตัวอะไรเอ่ย
สวยเลย